คือก่อนหน้านี้เรามีความเชื่อว่าพอคนเราอายุมากขึ้นแบบพอ 60-70 อะไรแบบเนี้ยก็คงไม่มีอารมณ์ทางเพศหรือว่าความต้องการทางเพศแล้วเรื่องทางเพศก็คงเป็นเรื่องของวัยรุ่นคนวัยหนุ่มสาวเท่านั้นแต่ว่าพอเราไปหาข้อมูลแล้วก็อ่านงานวิจัยมา เราก็ถึงกับช็อก เพราะว่าข้อเท็จจริงต่างๆมันขัดกับความเชื่อเดิมของเราแบบสุดๆแถมยังแสดงให้เห็นด้วยว่าเรื่องเพศตอนสูงวัยจริงๆก็สำคัญมากๆเหมือนกัน ความจริงก็คือคนเรามันก็มีอารมณ์ทางเพศแล้วก็ความต้องการทางเพศไปได้จนนั่นแหละต่อให้อายุถึง 70-80 ก็ยังมีอยู่ ถามว่าน้อยลงไหมก็น้อยลงแต่ว่าไม่ได้หายไป ยังมีอยู่ได้ตลอด แม้แต่ในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนก็ยังมีได้ แต่ทีนี้อารมณ์ทางเพศในผู้สูงอายุเพศชายกับหญิงจะไม่เหมือนกันผู้หญิงจะมีน้อยกว่าแล้วที่สำคัญถึงจะมีก็ไม่ได้แปลว่าต้องการเพศสัมพันธ์เสมอไป ในขณะที่ผู้ชายในสัดส่วนที่มากกว่ายังต้องการเพศสัมพันธ์แม้จะสูงวัยมากๆแล้วก็ตาม เรื่องผู้สูงอายุกับเรื่องทางเพศเนี่ยอาจจะฟังดูแล้วเป็นเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจดีแต่ว่ามันก็มีแง่มุมที่ซีเรียสอยู่ด้วย คือที่หลายคนไม่เคยรู้หรือว่าไม่เคยนึกเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนก็เป็นเพราะว่าค่านิยมและชุดความเชื่อในสังคมด้วยสังคมหลายๆสังคมมักจะมองว่าเรื่องเพศและผู้สูงอายุเป็นเรื่องแยกขาดจากกัน ซึ่งก็อาจเกิดจากการรับรู้ผ่านเรื่องเล่าวรรณกรรมหรือลักษณะที่ผู้สูงอายุถูกนำเสนอในภาพยนตร์และสื่อต่างๆมันจึงดูแปลกถ้าผู้สูงอายุจะแสดงออกทางเพศเพราะว่าอาจจะถูกมองว่าหื่นหรือว่าลามกได้ เรื่องนี้กลายเป็นปัญหาเพราะว่าผู้สูงอายุหลายคนเวลามีปัญหาเรื่องเพศหรือว่าปัญหาสุขภาวะทางเพศขึ้นมาก็จะไม่กล้าไปหาหมอหรือว่าขอคำปรึกษา ยิ่งในวัยที่ร่างกายถดถอยปัญหาเรื่องสุขภาพก็จะตามมามากขึ้นเช่นในผู้หญิงอาจจะมีปัญหาช่องคลอดแห้งไม่มีน้ำหล่อลื่นทำให้เจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ส่วนผู้ชายก็อาจจะมีปัญหาแบบเสร็จไวหรือว่าไม่แข็งอะไรแบบนี้เรื่องพวกนี้ถ้าผู้สูงอายุรู้สึกว่าปรึกษาใครไม่ได้หรือว่าไม่มีใครเคยให้ความรู้ก็อาจจะทำให้ปัญหาเรื่องเพศแย่ลงไปอีกหรือว่าถ้าในกรณีที่ผู้สูงอายุไม่มีคู่หรือว่าเป็นม่ายหรือว่าไม่มีคู่นอนการเก็บความต้องการทางเพศไว้ไปเรื่อยๆและไม่คิดว่าเรื่องนี้มีทางออกก็อาจจะเป็นปัญหาได้เหมือนกัน ความเหงาในวัยสูงอายุที่ถูกสังคมมองว่าเป็นแค่เรื่องการขาดลูกหลานดูแลหรือว่าขาดเพื่อนฝูงจริงๆก็ยังมีมิติเรื่องการขาดคนรักและคู่นอนด้วย แม้แต่เรื่องการช่วยตัวเองผู้สูงอายุหลายคนก็ไม่กล้าทำแม้ว่าจะอยากเพราะมองว่าเลยวัยที่จะทำแล้วหรือว่าไม่ควรทำแล้วทั้งนี้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ทำไปได้เรื่อยๆนั่นแหละไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ แล้วเรื่องเพศก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์หรือว่าการช่วยตัวเองด้วยแค่การกอดกันจูบกันจูจีกันแสดงความรักต่อกันก็เป็นสิ่งที่สนองความต้องการในเรื่องเพศได้ซึ่งผู้สูงอายุหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ผิดแปลกที่จะมาทำเอาตอนอายุปูนนี้หรือว่าอายไม่กล้าทำ โอเคแต่จริงๆมันก็มีอีกแง่มุมของเรื่องนี้ที่ซีเรียสขึ้นไปอีกคือเรื่องความรุนแรงทางเพศที่หลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึง เมื่อกี้เราบอกไปว่าผู้หญิงสูงวัยหลายคนถึงจะมีอารมณ์ก็ไม่ได้แปลว่าอยากมีอะไรกับคู่หรือสามีตลอด รวมทั้งอาจจะมีเรื่องที่เจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์เลยไม่อยากมี แต่ว่าด้วยความที่ผู้ชายหลายคนยังต้องการเพศสัมพันธ์อยู่ จึงทำการบังคับและฝืนใจฝ่ายหญิงให้มีเพศสัมพันธ์ แล้วด้วยค่านิยมชายเป็นใหญ่ที่มองว่าภรรยาต้องปรนนิบัติสามี ผู้หญิงหลายคนจึงรู้สึกว่าตัวเองต้องยอมไป ข้อมูลจากงานวิจัยของมหิดลชี้ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงที่มีอายุมากรายงานว่าตนโดนฝืนใจโดยคู่มากกว่าคนที่อายุน้อย แล้วก็กลุ่มวัยที่รายงานว่าโดนฝืนใจมากที่สุดคือวัย 75-79 ปี ซึ่งเนี่ยเป็นข้อมูลที่ทั้งน่าช็อกและน่าเศร้ามาก เรื่องนี้ยิ่งตอกย้ำความสำคัญของการทำให้เรื่องเพศในผู้สูงอายุถูกนำมาพูดคุย แล้วก็ถกเถียงอย่างเปิดเผย และการให้ความรู้และสร้างความเข้าใจเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จำเป็นมากๆ ดังนั้นค่านิยมในสังคมที่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องต้องห้ามก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย สรุปคือคนเรามันก็มีอารมณ์ไปได้จนนั่นแหละ แต่ว่าตอนอายุเยอะแล้วความท้าทายแล้วก็ปัญหาใหม่ๆ ก็จะตามมา ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ไม่รู้วิธีแก้ปัญหา หรือว่าไม่คิดด้วยซ้ำว่าเป็นปัญหาที่แก้ได้ แล้วก็กดทับมันไว้อย่างนั้น สุดท้ายมันก็จะยิ่งแย่กับตัวเรา แล้วก็คนรอบตัว มันก็เลยควรมีการเปิดพื้นที่แบบเวทีเสวนาหรือว่าแคมเปญต่างๆ ให้รู้สึกว่าเรื่องเพศในผู้สูงอายุเป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วก็พูดคุยได้ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย นอกจากนี้การจัดกิจกรรมแบบงานเต้นรำหรือว่าการจับคู่ผู้สูงวัย หรือว่างานสำหรับคู่รักสูงวัย ก็เป็นอะไรที่ช่วยได้ แล้วเรื่องการให้ความรู้เรื่องสุขภาวะทางเพศก็ต้องครอบคลุมไปถึงผู้สูงอายุด้วย ไม่ใช่แค่คนวัยหนุ่มสาว ส่วนเรื่องความรุนแรงทางเพศเมื่อกี้มันก็สามารถพัฒนาอสม.เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น แกนนำชุมชนให้เข้าใจสัญญาณความรุนแรงในชีวิตสมรสผู้สูงอายุได้ หรือว่ามีการรณรงค์เรื่องความรุนแรงทางเพศในผู้สูงอายุเป็นต้น แต่ว่าที่สำคัญพอๆกับอย่างอื่นอาจจะเป็นการสร้างความเข้าใจระหว่างรุ่น เพราะว่าถ้าคนเจนใหม่ๆ หรือว่าลูกหลานไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้มันก็ยากที่ผู้สูงอายุจะรู้สึกปลอดภัยพอที่จะเปิดอกคุยเรื่องเพศได้ เอาล่ะ ก่อนจากกัน จริงๆมันก็มีประเด็นเรื่องผู้สูงอายุที่เป็น LGBTQ+ อีก เนื่องจากถึงแม้ว่าในปัจจุบันสังคมจะเปิดรับความหลากหลายทางเพศมากขึ้นแล้ว แต่ว่าพอมีมิติเรื่องความสูงวัยขึ้นมา เรื่องนี้เลยซับซ้อนขึ้น ซึ่งเดี๋ยววันหลังเราจะมาเล่าให้ฟังอีกที
So take a look at me now. There's just an empty space, and there's nothing left here to remind.